เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิจแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับ ID กิจแบดบัตนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 57 ดาวนะครับผมก็วันนี้มาเล่น Slimz นะครับเพราะว่า อยากเล่นตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน nerf แล้วนะครับผม Slimz จะโดน nerf เรื่อง passive นะตีเบาลงนะครับแล้วก็ ไม่ติดคีแล้วนะเวลาตีโบนัส passive ได้เนี่ยคือไม่มีทางคีเลยนะครับคือมัน nerf แบบหนักมากนะครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเล่น Slimz ด้วยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เก่งแล้วแล้วก็ Slimz ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ ยอดฮิตมากคือเก็บดาวง่ายนะครับผมอะไรแบบมันเก่งแล้วมันเก่งเลยนะครับก็วันนี้มาดูแล้วกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ไม่มียศส้มนะจะได้ทุกยศเหมือนเดิม <laughs> มาแล้วนะครับ โอเคก็เป็นเซต item ที่ผมใช้ตลอดนะครับเซตนี้นะครับผมดาบ The Beast นะครับ คือมันเก่งอ่ะคือสำหรับผมคือมันเก่งมากๆนะครับผม อีกนิดบอกว่าเซฟิต เซฟิตทำไม top เซฟิต top เซิร์ฟหรือว่าไปอยู่เลนบน โอเมนบอกว่าเม็ดส้มอ๋อเซฟิตเม็ดส้มอันดับหนึ่งนี้เหรออลิสบอกว่าระวังเซฟิตเก่งเอาแล้วไงเอาแล้วไงมาหน่อยครับอัดคลิปอย่างนี้ <laughs> มาดูหน่อยว่า เจอเซฟิตเม็ดส้มเหรอ แล้วแบบว่าคนรู้จักกันเยอะด้วยนะ แสดงว่าต้องเอาจริงเหมือนกันแหละเนี่ยแสดงว่าต้องเก่งจริงนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะมี3คนรู้จักหรอว่าเขาคือเม็ดส้มใช่ไหมเพราะว่าฝั่งเรารู้หมดเลยนะว่าเขาคือเม็ดส้มนะครับ มาดูแล้วกันเป็นยังไง ไปฮะเดิน3เดิน3เดิน3หอก GPS พร้อมทำงานอ้าวเซฟิตโผล่กลางนะปาหอกไปนะแล้วหอกก็เบี้ยวตรงเป๊ะๆโอ้โห แลกกิจแบดบัตก็ได้ first blood ครับผมโอ้โหหล่อเท่ครับ เอาสติกเกอร์อันหนึ่งนี่หล่อเท่ไปหนึ่งที เอาว่ะเซฟิต เม็ดส้มโดนหอก GPS เรานะครับ
An ally has been defeated.
โอ้ไอคิวเลนตายได้ไงวะเมื่อกี้นะครับผม อยู่ๆมันไปตายเฉยเลย ก็ ฟังไปก่อนนะครับคิวเลนบอกว่าไปไหนอุ้ยฮายาเตะมัน โอ้ดาวกระจายเต็มๆเลยว่ะ เอาจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบเล่น Slimz มากเมื่อฝั่งตรงข้ามเป็นฮายานะครับเพราะว่ามันสู้ง่ายนะครับผมคือฮายาเตะเนี่ยแพ้ Slimz มากๆนะครับ ก็เอ้ย ปาหอกปึ๊บโดนวันเดอร์วูแมนลมช่วงนี้ฮิตฮอตเอ้ายังไงโอ้ยไม่มีใครมาเลยโอ้โห เพนเพื่อนหนีกระโดดหนี
An ally has been defeated.
โอ้โห คิวเลนไม่ได้มาอยู่ด้านล่างนะครับเมื่อกี้ เอาลุงอีกนิดก็ ช่วงนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยฮีโร่มันก็ เล่นตาม meta นะครับยิ่ง rank สูงๆยิ่งตาม meta จัดๆเลยนะ อย่างเช่นฮายาเตะนี่คือเจอบ่อยมาก ผมใกล้จะได้ดาบคีแล้ว เราใจเย็นๆก่อนนะครับ โอ้โหโดนกระทืบ โอ้โหจังหวะกระทืบเขาคิมผมยังรอดโอ้โหมาสี่ว่ะยังเร็ว กลับบ้านครับ
Has been defeated.
เฮ้ยวันเดอร์มาเอ้ยวันเดอร์ยายเราจะวับ
You have been defeated.
เฮ้ยผมเป็นลมผมเป็นลม โอ้โหเว้ย โอ้มันรู้ว่าผมวางอยู่ในหญ้าโธ่อย่างเซ็งว่ะมาไปเอาคืนมัน โอ้เอาคืนไม่ได้แล้วว่ะมันเพ่นหมดแล้วนะครับ มาไอ้วันเดอร์เมื่อกี้ เอ็งฆ่าเราอย่างนั้น โอเคครับก็ โอ้โหมันจะเอาเราให้ได้ว่ะคือวันเดอร์แม่งอยู่ล่างตลอดเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ยมันจิ้มเราแรงเกินโอ้โห เฮ้ย
Been defeated.
โอ้โหแล้วแบบอลิสคุมล่างเลยเถอะจริงๆโลมคุมล่างเลยดีกว่าผมพิมพ์บอกเลยดีกว่าไม่งั้นผมยืนไม่ได้ว่ะ สวย
Has been defeated.
คือวันเดอร์แม่งมันเล่นล่างตลอดเลยนะครับไม่โลมเลยนะ สวยนะผมว่าไหวนะคิวเลนเอ้าคิวเลนเราแตกว่ะ คิวเลนเราก็เกิดมายังไหวอยู่โอ้โหเซฟิตแม่งอึดจิ๊บเป่งเลยเฮ้ยเฮ้ย โอเมนที่ว่าอึดยังสู้ไม่ได้เอ้าคิวเลนมาอย่างนี้ไหลสบาย มาไปฮะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า คิวเลนเอ้า เอ็งไหลไม่ได้ ตายสาม สวยป่าเอาไอ้นี่ไม่ยอมกลับโอ้โหเรือโอ้โหเรือมาเกินป่ะวะ เอ็งเกินไปป่ะวะได้ไหนบัฟมาเอ็งแรงเกินไปนะ ลาบจัดป่ากูกลับไปเล่นโมเลนไป เฮ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าคิวเลนเขาไหลหมดนะครับ เขาไม่ได้สักตัวเลยอะโอ้โห โอเคไปครับเรา ดันล่างแล้วกันนะครับ มันได้ Dark Slayer ไปแล้วว่ะโอ้โห ตอนนี้สกอร์ 7-14 ป่าเราค่อนข้างแห้งอยู่นะครับผม มาเวทบูเลย ผมว่าเราเล่นล่างต่อได้นะครับเพราะว่าไฮอาเตะกับเซฟิตอยู่บนเรียมาอยู่เลนนี้คนเดียว เล่นป้อมได้นะ มันปล่อยมังกรด้านบนว่ะฝั่งตรงข้าม คิวเลนเข้าไปแล้วหลังเร็วมะคิวเลนกลับมาก่อนป้อมบนเห็นไหมเองอะ ผมต้องถอยกลับบ้านก่อนครับ โอ้โหคิวเลนกู
An ally has been defeated.
ต้องถอยกันบ้านไม่งั้นไม่ได้ครับผมคิวเลนโอ้โหเองไม่น่าเข้าเลยเมื่อกี้จริงๆ ได้ป้อมก็โอเคแล้วนะครับ อ๋อโอเค มังกรยังไม่ถึงป้อมในเราครับผม ตอนนี้คิวเลนก็ 0-4 นะครับ แต่ผมก็งงจริงๆว่าคิวเลนฝั่งตรงข้ามมันจะเก่งเสมอเว้ยทำไมคิวเลนฝั่งเราไม่เอาจะตายอีกแล้ว คิวเลนฝั่งเรามันไม่เคย
Has been defeated.
โหดมาฝั่งเขาเลยวะ มาช่วงนี้เราก็ ผมทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้คือผมต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ รอจังหวะนะ Slimz อ่ะมันก็ อาจจะพลิกได้นะเดี๋ยวผมจะออกเป็นเฟนเนทูนะครับ มา หอกโดนฮายาครับ GPS ดีนะผมเดินถอยมาดิ ผมตีที400เองอะใส่เซฟิตอะ เอ้ามันจะ ไม่ได้ครับ สวยอีกนิดฆ่าได้1คน เอาแล้วไงจะได้เฟนเนทูแล้ว กันบ้านไปก่อนนะครับผม คือเอาพวกกันตรงๆก็คือฝั่งเราอะต้องรอผมเกิดอะจริงๆ <laughs> ถ้าผมไม่เกิดก็คือแพ้นะครับผม เช็คยาไปก่อนไม่มี มาได้เฟนเนทูแล้วนะครับ คิวเลนอีกแล้ว เอ็งชอบไปโซโล่มากเลยนะคิวเลน เอาว่ะ4-5อีกแล้วมันจะจิ้มดีนะผมสปินได้ เอาดีเอาดีวันเดอร์ได้ข่าวว่าโอ้โหนั่นแหละอุ้ยแบตหมด เอ้ยทำไมเซฟิต <laughs> เกือบแตก เฮ้ยเราก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมชอบอัดเกมตอนแบตหมดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมือถือผมแบตไม่เคยเต็ม <laughs> มาครับผม ประคับประคองไปก่อนนะครับ โอเคมันอยู่ป่าบนว่ะ หายาโดนจับสวยอยู่หายาคนได้บิดหอก GPS สวย ไปตีตีตี ไหวไหมสวยอยู่เลี้ยวเลี้ยวมาไอ้นี่หอก GPS โดนลบสวยเซฟิตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม เอาว่ะสวยครับ shutdown จากลุงครับผม ดันกลางผมดันกลาง มาแล้ว Slimz มันโอ้คิวเลนเราไปโซโล่อีกแล้วโอ้โหแล้ว ผมไม่อยากจะพูดจริงๆนะคิวเลนป่าเรานี่คือแบบ 07นะเพื่อนๆเงินน้อยกว่าอลิสอะตอนเนี้ยโลมไอ คิวเลนอะเงินน้อยกว่าอลิสนะครับผม เฮ้ยไม่ไหวว่ะตีคองก่อนนะครับ มา เราปล่อยมังกรด้านล่างนะ ผมว่าขอให้ผมได้ไหลทีนึงอะจบ เกมเนี้ยจบเลย เอาว่ะเซฟิต โผล่ล่างโอเมนอ้อมอยู่นะ โอเมนจับยังโอเมนจับแล้วนี่ว่าไป หอกโดนหอก GPS ไปครับเซฟิตเอาเลยคุณไอ้บินอย่างนี้เราตี ไหล มาแล้วครับกิจแบดบัตกระต่ายผู้ถือหอก หอก GPS 2001 2001 ไปดีครับเอาแล้วไง เฮ้ยเร็วมาเน้นบนว่ะ โอเคครับเขาวาร์ปกลับบ้านไปแล้วนะ มาครับ เรามีหอก เอาหอก GPS ไปโดนซาต้า เอาแล้วไงผมมีมูลา มาแล้วครับ เรียบร้อย6คิว โอ้โห เซฟิตโน1เจอหอก GPS ไปครับ เกือบแพ้แล้วนะเราคือผมเกือบแพ้แล้วนะครับจริงๆ แต่สุดท้ายเราก็เกิดจนได้ โอ้โห มาดูด้วยว่า ผมได้อันดับ2นะครับ58ดาวโอเมนก็เล่นดีครับผม คือเล่นดีหมดเลยนะ4คนนะ <laughs> ยังไม่คิวเลนผมมากดไลค์คิวเลนนะ ผมบอกเลยคิวเลน0 0ตายค่า0 7เซฟิต 1,300 เกมนะครับเม็ดส้มของแท้แน่นอนนะครับโน1เขาก็เล่นดีนะ โอ้คิวเลนทำ damage 12% นะครับผมก็ โอเคถือว่าวันนี้ปะทะกับเซฟิตโน1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมคนนี้ยังไม่เคยเจอเลยนะก็ มันๆครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ